สวัสดีเธอจ๋าเรามาพบกันสนุกสุขสันต์เล่นกันคืนเพลงดอกไม้ผลิบานขับขานบทเพลงเร็วสิคนเก่งเป่งเสียงสวัสดีผู้หญิงสวัสดีค่ะผู้ชายสวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกับครูนี่ในดรุณศึกษาพาเพลินอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะขึ้นในบทที่สิบสองนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมหนังสือดรุณศึกษาขึ้นมาและเปิดไปที่บทที่สิบสองพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านดรุณศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆเปิดไปที่บทสิบสองและบทที่สิบสองแล้วใช่ไหมคะบทที่สิบสองนะคะจะเป็น บทที่เริ่มต้นด้วยอักษรต่ำนะคะทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะที่จะไปผสมกับสระเสียงยาวทั้งหมดสิบสองตัวที่เรียนมาแล้วนะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอักษรต่ำทั้งหมดสิบสี่ตัวกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นที่รูปพยัญชนะตัว คอควายนะคะตัวนี้ออกเสียงว่า คอ อ่าต่อมานะคะเป็นตัว งองูนะคะออกเสียงว่า งอ ต่อมานะคะชอช้าง ออกเสียงว่าชอ ต่อมานะคะซอโซ่ออกเสียงว่า ซอ ต่อมานะคะ ตัวพยัญตัวพยัญชนะตัวทอทหารนะคะออกเสียงว่าทอ ต่อมานะคะ นอหนูออกเสียงว่า นอ ต่อมานะคะพอพานออกเสียงว่า พอ อ่าต่อมานะคะเริ่มที่บรรทัดที่สองนะคะเริ่มต้นด้วย รูปพยัญชนะตัวฟอฟันนะคะฟอฟันออกเสียงว่าฟอ ต่อมานะคะมอม้าออกเสียงว่า มอ ต่อมานะคะยอยักษ์ออกเสียงว่า ยอ ต่อมานะคะ ตัวรอเรือนะคะออกเสียงว่า รอ ต่อมานะคะตัวลอลิงออกเสียงว่า ลอ ต่อมานะคะ รูปพยัญชนะตัววอแหวน ออกเสียงว่า วอ และสุดท้ายตัวพยัญชนะตัวฮอนกฮูกนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าฮอนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออักษรต่ำทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกออกเสียงเพื่อใช้ในการผสมสระนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันนะคะ ในตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ อ่า พร้อมแล้วนะคะ ชี้ไปที่คำที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่งนะคะ อ่า เด็กออกเสียงตามครูนี่นะคะ มออือมือ มออือมือ ต่อมานะคะ ทออำทำ ทออำทำ ต่อมานะคะ ฟอไอไฟ ฟอไอไฟ คออือคือ คออือคือ ต่อมานะคะ มออามา มออามา ต่อมานะคะ ยออยอ ยออยอ ต่อมานะคะ งอเอาเงา งอเอาเงา ต่อมานะคะ พอไอไพ พอไอไพ ต่อมานะคะ วออาวา วออาวา ต่อมานะคะ งออูงู งออูงู นออานา นออา นา ต่อมานะคะ ดูที่บรรทัดที่สองนะคะ ของตอนที่หนึ่งนะคะ พอแอแพ พอแอแพ นอไอใน นอไอใน ต่อมานะคะ ทออาทา ทออาทา ต่อมานะคะ มอเอาเมา มอเอาเมา ลออาลา ลออาลา ซออ ซอ ซออ ซอ ต่อมานะคะ ยออายา ยออายา ทอเอ เท ทอเอ เท ต่อมานะคะ รออูรู รออูรู มออีมี มออีมี อ่ะและคำสุดท้ายของตอนที่หนึ่งนะคะ คออำคำ คออำคำ ค่ะ และนี่ก็จบไปแล้วนะคะของตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆคัดนะคะคำศัพท์นะคะในดรุณศึกษาบทที่ สิบสอง ตอนที่หนึ่งนะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งให้คุณนี่ในไลน์ห้องเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ